น่าอัศจรรย์ใจผู้ใดห้อยหลวงปู่ทวดมักจะรอดตายเสมอ ปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พระเครื่องที่ไม่ว่าจะออกจากวัดไหนก็คงความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ท่านเกิดในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งตรงกับสมัยอยุธยาตอนกลาง ท่านเกิดในครอบครัวยากจน ซึ่งเป็นทาสของเศรษฐีคนหนึ่ง ในเมืองที่ปัจจุบันนั้นก็คือจังหวัดสงขลานั่นเอง หลวงปู่ทวดมีปาฏิหาริย์ตั้งแต่ตอนเป็นทารก คือวันหนึ่ง ขณะที่ผู้เป็นพ่อแม่กำลังทำสวนทำไร่ จึงปล่อยทารกน้อย นอนบนเปลที่ผูกกับต้นไม้ และตนก็ไปทำงานตามปกติ เมื่อผู้เป็นแม่กลับมาดูลูกน้อยด้วยความเป็นห่วง ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น คือมีงูตัวใหญ่สีดำกำลังนอนขดรอบตัวทารกน้อยไว้อยู่ ไม่ว่าจะไล่งูยักษ์อย่างไรก็ไม่หนีไป แต่แปลกตรงที่ว่าน่าอัศจรรย์ใจผู้ใดห้อยหลวงปู่ทวดมักจะรอดตายเสมอ ปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พระเครื่องที่ไม่ว่าจะออกจากวัดไหนก็คงความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ท่านเกิดในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งตรงกับสมัยอยุธยาตอนกลาง ท่านเกิดในครอบครัวยากจน ซึ่งเป็นทาสของเศรษฐีคนหนึ่ง ในเมืองที่ปัจจุบันนั้นก็คือจังหวัดสงขลานั่นเอง หลวงปู่ทวดมีปาฏิหาริย์ตั้งแต่ตอนเป็นทารก คือวันหนึ่ง ขณะที่ผู้เป็นพ่อแม่กำลังทำสวนทำไร่ จึงปล่อยทารกน้อย นอนบนเปลที่ผูกกับต้นไม้ และตนก็ไปทำงานตามปกติ เมื่อผู้เป็นแม่กลับมาดูลูกน้อยด้วยความเป็นห่วง ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น คือมีงูตัวใหญ่สีดำกำลังนอนขดรอบตัวทารกน้อยไว้อยู่ ไม่ว่าจะไล่งูยักษ์อย่างไรก็ไม่หนีไป แต่แปลกตรงที่ว่าน่าอัศจรรย์ใจผู้ใดห้อยหลวงปู่ทวดมักจะรอดตายเสมอ ปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พระเครื่องที่ไม่ว่าจะออกจากวัดไหนก็คงความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ท่านเกิดในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งตรงกับสมัยอยุธยาตอนกลาง ท่านเกิดในครอบครัวยากจน ซึ่งเป็นทาสของเศรษฐีคนหนึ่ง ในเมืองที่ปัจจุบันนั้นก็คือจังหวัดสงขลานั่นเอง หลวงปู่ทวดมีปาฏิหาริย์ตั้งแต่ตอนเป็นทารก คือวันหนึ่ง ขณะที่ผู้เป็นพ่อแม่กำลังทำสวนทำไร่ จึงปล่อยทารกน้อย นอนบนเปลที่ผูกกับต้นไม้ และตนก็ไปทำงานตามปกติ เมื่อผู้เป็นแม่กลับมาดูลูกน้อยด้วยความเป็นห่วง ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น คือมีงูตัวใหญ่สีดำกำลังนอนขดรอบตัวทารกน้อยไว้อยู่ ไม่ว่าจะไล่งูยักษ์อย่างไรก็ไม่หนีไป แต่แปลกตรงที่ว่าน่าอัศจรรย์ใจผู้ใดห้อยหลวง